สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับนิวแล้วก็พี่ออยนะคะ
วันนี้เราก็จะมาตอบคำถาม กับลูกค้านะคะ ที่สงสัยและส่วนใหญ่นะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะคำถามแรกนะคะ ก็ ทำงานฟรีแลนซ์ไม่มีเอกสารรายได้ สามารถออกรถได้ไหมคะ
ก็ตรงนี้นะคะก็ต้องตอบตรงๆเลยว่า บุคคลที่มีอายุตั้งแต่ 20 ปีจนถึง 60 ปีนะคะ สามารถออกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่ากับทางเตชะอัมพรได้ทุกรุ่นเลยนะคะ ลูกค้า ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพฟรีแลนซ์ทำงานประจำเป็นข้าราชการนะคะ ก็สามารถออกรถได้ทุกเพศและก็ทุกวัยเลยค่ะไม่ว่าเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามที่ 2 กันเลยนะคะ ลูกค้าก็ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะถามว่าประกอบอาชีพ Grab Food Rider เนี่ย สามารถฟรีดาวน์ได้ไหมใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ แล้วก็ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้พี่ออยเป็นคนตอบกันนะคะ
ค่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็ใช้บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ในการเช็คสินเชื่อ แล้วก็เอกสาร การยืนยันการเป็นไรเดอร์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อคำถามที่ 3 กันเลยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ ลูกค้าบางท่านนะคะ อาจจะสงสัยว่าฟรีดาวน์ต้องมีเงื่อนไขอะไรบ้าง
ค่ะเงื่อนไขของการฟรีดาวน์นะคะ ก็ง่ายๆเลยนั่นก็คือ 1 เลยนะคะ ใช้บัตรประชาชนตัวจริงของลูกค้าค่ะ 2 ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ และก็ 3 ใช้โทรศัพท์มือถือของลูกค้าในการเช็คสินเชื่อเบื้องต้นค่ะ ต่อไปเราจะมาเข้าคำถามที่ 4 กันเลยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ที่เข้ามาใช้บริการเตชะอัมพรของเรานะคะ ก็จะตั้งคำถามที่ว่า ไปเช็คเรื่องที่บ้านได้ไหมจำเป็นต้องเข้ามาที่ร้านหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ให้พี่ออยเป็นคนตอบคำถามกันนะคะ
ค่ะวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากจะเช็คสินเชื่อก็คือสามารถเช็คที่บ้านหรือว่าที่ทำงานได้เลยนะคะ เรามีสินเชื่อประจำเขตก็คือวิ่งไปทำให้ได้เลยนะคะ
เสียตังค์ไหมคะพี่ออย
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถเช็คเครดิตฟรี
ทางบริษัทเรายินดีที่จะไปเช็คเรื่องให้ลูกค้าที่บ้านที่ทำงานได้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะคะ ที่ลูกค้าสงสัย อย่างเช่นก็คือลูกค้าทำงานอายุได้1 เดือนสามารถออกรถได้ไหมคะ
ค่ะลูกค้าที่มีอายุงานเพียง 1 เดือนนะคะ สามารถออกรถกับทางบริษัทเตชะอัมพรของเราได้นะคะ โดยเป็นการให้หัวหน้างานหรือนายจ้างนะคะ ยืนยันอาชีพการทำงานของลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคำถามที่ 6 กันเลยนะคะ จะเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะถามเข้ามาว่าติดแบ็คลิสต์ติดเครดิต สามารถออกรถได้ไหม เดี๋ยวให้พี่ออยเป็นคนตอบกันนะคะ
ติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ เพียงลูกค้าใช้เงินดาวน์ 10% นะคะ ตอนนี้ทางร้านเตชะอัมพรมีโปรโมชั่นช่วยดาวน์ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็คือมาปรึกษาทางเซลล์ได้เลยนะคะ ก็คือเราจะแนะนำเป็นเคสๆให้เลยนะคะ
รับรองว่าบริษัทเตชะอัมพรของเราจบทุกคัน
ดันทุกเคส
ดันทุกเคสแน่นอนค่ะ ค่ะแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ 6 คำถามที่เป็น top มากๆ จากลูกค้าที่เข้ามาบริษัทเตชะอัมพรของเรานะคะ ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจออกรถจักรยานยนต์ยามาฮ่านะคะ สามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์โทร
089-1136551 นะคะ
และของเราก็มีเพจ Facebook ออนไลน์ด้วยนะคะ นั่นก็คือเพจ
เตชะอัมพรยามาฮ่าสแควร์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นิวกับพี่ออยต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย